คนดูน่าจะรู้จักกับปอม รู้จัก ต้องรู้จักแหละ
ต้องรู้จักต้องรู้จักแล้วแหละเออเคยโดนแกล้งมาแล้วตั้งรอบ
เออ กระปอมเป็นคนแรกที่โดนแกง
ไม่ไหวเลย
ตรงไหนมีซองวะ ตรงไหนมีกระทะอะตรงไหนมีซอง ตรงสีปะตรงสีเราจะถึงไหม
มันมัน มันมีทุกอย่างมันมีทุกที่อะแต่ว่า
ตรงสีนก
โดมเราจะเจอตรงไหน
君の虜になってしまえばきっと
มุมเกมช็อป บริการขายบัตรเติมเกมทุกชนิด ไอ ดี เกมออนไลน์ และมีระบบเติมเกมออโต้ สะดวก รวดเร็ว ปลอดภัย และยังมีระบบสุ่มรางวัลที่เยอะที่สุดในประเทศไทย ครบเครื่องเรื่องเกมต้องมุมเกมช็อป
ทำไมคนแบบใจตรงกันกับกูจังวะหรือมึงมองกูโดดแล้วมึงจะลงมาฆ่ากูงี้หรอไอ้สัส
โอ้แม่ ประประมาณสิบ
ใช่บ้านพี่พายุเข้า พี่ไม่มีปืนเลยปอง จะมายิงอะไรล่ะหนู
อยู่บ้าน
ใจเย็นกูยังไม่ได้ปืน กูได้แค่กระสุน เชี่ยจริงจังเอเค เออได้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 อยู่ได้อยู่ เจ็บเจ็บ
ลมนั้นเลย
ไม่กล้าไปอ่ะมันมีเพื่อนด้วย
ห้ามตายเด้อพี่สาว
นี่คือ skin ซองควง ของเราแล้วก็กระทะ
กระทะของไหน
กระทะข้างในเป็นสีแดงข้างนอกเป็นสีเหลือง
เออ
ใช่
กระทะละพันเพชรคุ้มละ
คุ้มเลย
เอ้ยพี่รัก
ว่า
ราคา น้องมีอะไรอยู่
มีอะไร
ฮะ
มีอะไร
อะไร
ฮะ เอา ฮะ
น้องจะบอกว่า น้องชอบพี่นะ
Nope.
อ่ะ
ชอบตั้งแต่ครั้งแรกที่ทักไปแล้ว
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ให้ไม่ได้ยิน
น้องชอบพี่ ชอบตั้งแต่ที่ทักแอม
ชอบตั้งแต่วันไหน
ตั้งแต่วันแรกที่ทัก ประมาณเดือนมีนาใช่ปะเดือนมีนา แค่นั้นแหละ อ๋อ
ปอมมันเอาทอมสันยิงพี่ โอ้ยครับน้อง ซ้ำมันอย่าให้เมียมันเล่นปอม
ไม่ไหว อ๋อ
เอาใหม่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 โอ้ยโอ้ยเพิ่งเพิ่งได้จับเอง ตายแล้วกู ตะกี้วางพูดเลยนะ
ฮะ
ตะกี้วางพูดเลยนะ
น้องบอกว่าน้องชอบพี่
ทำไมชอบพี่อ่ะ
ก็ชอบ
ชอบเหรอชอบแต่ตอนไหน
เออ ก็ตั้งแต่ตอนแรกที่เจอแหละ
ตอนไหนพี่จำไม่ได้
เดือนมีนา วันที่เท่าไหร่ไม่รู้
แล้ว แล้วปอมรู้ใช่ไหมว่าว่าปอมมีแฟนแล้ว
ใช่ โอเคจะมาบอกให้รู้แค่นั้นแหละ เล่นด้วยกันมาก็นานนะ
แล้วปอมไม่รู้ใช่ไหมว่าพี่ก็มีแฟนเหมือนกัน
รู้แน่ แต่เดือนมีนาเนี่ย ก็รู้แล้วพี่ก็มีแฟนน้องก็มีแฟนแต่แค่จะบอกว่า เออน้องชอบมาเล่นด้วยกันก็จะปีนะปีกว่าแล้วแหละ แต่ก็อยากจะเป็นมากกว่านี้แต่มันก็เป็นไม่ได้
ตอนนั้นพี่ไม่รู้ป่ะว่าปอมชอบพี่
ก็ได้แค่นี้แหละ
ไม่ เป็นได้เป็นได้แค่นี้ละปอม
ก็เป็นได้แค่นี้ไง
เออ
ก็จะทำอะไรไม่ได้
เออก็ก็เราสองคนมีแฟนแล้วไงเราเราจะแบบไม่ได้ไม่ได้ปะวะ ข้างบนมีตัวนะ แล้วปอมคิดยังไงปอมมาบอกพี่อะ
โอ้
เดี๋ยว แล้วปอมคิดยังไงปอมมาบอกพี่
ตัวเยอะด้วย
เดี๋ยวพี่กำลังไปช่วยแป๊บนึง มีตัวลงล่างมีตัวลงล่างเหรอ ข้างบนบนหัวข้างบนหัวพี่ก็มี
โอ้ ตรงนี้
เฮียแบตจะหมด
อยู่ข้างล่างไอ้เนี่ยเนี่ยข้างหน้าเนี่ย
โอ้ จบแล
จบแล้
วจบแล้ว
้ว
ปอม ฮัลโหล ฮัลโหล
ครับ
พี่
เจอ
พี่ไม่เล่นแล้วพี่ขอโทษนะ พี่ว่าพี่ว่าพี่กับน้อง
เอา
เล่นได้แค่นี้แหละ
ทำไม
พี่ขอโทษนะ ตอนนั้นตอนนั้นพี่ก็รู้ไงว่าน้องชอบพี่อยู่แต่ว่า แต่ว่าพี่ก็มีทีมไง
ได้งานนี้จริงเหรอ
อืม มันมันก็ได้แค่นี้ปะวะปอม
มันมันก็ได้แค่นี้ปะวะปอม
อ่าโอเค
เอ้า เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยทุกคน เฮ้ยทุกคน ปอมลบเพื่อน เฮ้ย เอ้ยได้หรอ ปอม ปอมลบเพื่อน โอ้ตายแล้ว